ล่าสุดเห็นบอกว่าไปทำหล่อมายังไงบ้าง
อุ้ยหล่อมาก
ได้สามีใหม่เลยเหรอคะ
ได้สามีใหม่ คือทุกวันนี้นั่งมองหน้าแบบโอ๊ยพี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ยเออเออคือไม่หรอกคือเขาถึงวัยที่เขาควรจะทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา50แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็คงเห็นรูป before แล้วใช่ป่ะคะ before แล้วก็คือน่าสงสารนะไปทำเถอะ
เออ
คือเอ๋ว่ายุคนี้แบบเสรีแล้วอะคือด้วยอายุของเขาแล้วคือแบบเขาทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จริงๆก่อนหน้านี้เขา anti มาหรือว่าแบบว่าปฏิเสธมาโดยตลอด
ปฏิเสธตลอด เพราะเขาก็บอกว่าพี่อยากจะ
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ แต่พอเอาถึงเวลาที่ธรรมชาติจริงๆ ก็รับไม่ได้
อ่ะเขามันมี
เออ
moment ไหนที่รู้สึกว่าเขาตัดสินใจว่าเอาสักที
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือจับพลัดจับผลูนะ คือจริงๆแล้วอาจจะไปเกาหลีเนี่ยคือเขาตั้งใจจะไปทำผิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
พอดีแบบคุณหมอบอกว่าให้แก้เรื่องตาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบเออมันก็เป็นปมของเขาอยู่แล้วที่เขาใต้ตาเขาก็ดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบเออ
อ่า ค่ะ
อ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยกเครื่องใหม่มีอะไรบ้าง
ยกเครื่องมา
เอาเท่าที่เราได้
ยกเครื่องใหม่มีอะไรบ้างแม่
มี
ตีสอง
อะไรนะเที่ยงคืนคืออะไร คือเขาก็ทำตา คือเขาเป็นคนที่ใต้ตาดำมากพี่ป๋ออะค่ะเขาก็ทำใต้ตา
เออ อ่า อ่า
ตอนนี้ก็คือความดำก็คือหายไปแล้วก็หายไปเยอะมาก แล้วก็ความเหี่ยวก็ไม่เหี่ยวแล้วอะ
ค่ะ เอ็นดูไทมาเหรอเอ็นดูไทไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ได้ Endotine ค่ะ เหมือนแบบไปเก็บอะไรตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตาบน เพราะว่าเขาหนังตาเขาต
อ่า
กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปหารูป before ได้
แล้วอืม
รีวิวหรือว่าเซรั่ม
อะไรนะคะ
เสียไปเยอะไหมคะค่าใช้จ่าย อยากรู้
ไม่คือเขาทางนู้นเขาก็น่ารักเขาก็ดูแลค่ะเขา
อ่า
ก็ดูแลที่โรงพยาบาลนานะคือแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้ทำแบบหลายอย่าง
เออแล้วตอนเรามี request
อย่างพอกลับ มาเขาพูดอะไรกับเรามาว่าพี่นะพี่รอขึ้นแล้วนะครับ
เขาพูดทุกวัน
ยังไงบ้างกอกหูแล้วไง
เขาให้เอ๋ดูทุกวันว่าเอ๋หายบวมหรือยังเอ๋บอกพี่เพิ่งผ่านไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงพี่ก็ถามเอ๋แล้วว่าหายบวมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่ามันจะไม่หายบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราดูแลยังไงคะพี่เอ๋คะ
ก็ทายาค่ะ
เออมีแบบต้มน้ำมีน้ำอะไรให้ทานแบบให้หายบวมอะไรอย่างงี้
อ๋อเขาก็มีทางนู้นเขาจะให้กินน้ำฟักทอง
อ่า
เขาก็กินน้ำฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินยาจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิธีทายาเอาเพราะตอนนี้คือแบบดีดีแล้วค่ะ
มีงอง พี่ปอมีงองแงไหมพี่เอ๋เพราะปกติเขาไม่ได้คนทำศัลยกรรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาทำเขาแบบมีงองแงโอ๊ยเจ็บโอ๊ยปวดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เขาอึดมากนะ
เออ
เขาอึดมากคือเขาไม่มีบ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาอยากจะแก้มันคือมันจำเป็นต้องแก้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราให้กำลังใจสามีเรายังไงบ้างพอกลับมาเหมือน
ชมว่าหล่อทุกวันเลยแบบพี่หล่อมากพี่แบบเอ๋ภูมิใจมากเอ๋เหมือนได้ผัวใหม่เลยพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ยื่นเล็บไหมมีฝากยื่นเล็บไปให้คุณหมอไหมว่าขอประมาณนี้
ไม่คือเขาขอเป็นธรรมชาติและขอให้แบบเหมือนเป็นตัวเขานี่แหละแต่ไม่เปลี่ยนแล้วก็ขอให้เหมือนย้อนวัยอะไรอย่างเงี้ย
หน้าไม่เปลี่ยน อืม อ่า
แต่ก็คือสมดังใจหมดทุกอย่างเลย
เป๊ะ
เออ
แสดงว่าหนุ่มเกาหลีเราไม่ต้องไปตามหาแล้วเนาะ
ไม่ต้องตามหาแล้วคือตอนนี้คือดีใจกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่เขาแบบกังวลมานานอะไรอย่างเงี้ยพอเขาได้ทำปุ๊บก็เลยรู้สึกแบบเออเขารู้สึกเขาสดชื่นขึ้นเลย
อย่างพออันนี้มันผ่านพ้นไปได้ดีมันมีวางแผนล่วงหน้าไหมว่าอยากทำอะไรต่อหรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหน
ไม่มีไม่มีเขาก็คงจะทำพวกผิวทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม
ก็คืออีกทีก็คงดึงหน้าเลยมะ
มัดอย่างนี้เหรอ
เนาะ
มัดขึง
เอ
สัก 60
ขึง
อ
เนาะสักแบบ60อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากผัวหล่อแล้วหลายคนชมว่าพี่เอ๋ออกงานทีก็คือไม่เห็นแก่เลยอ่ะเรารู้สึกไงกับคำนี้อ่ะ
เออ
จริงเหรอ
อันนี้ไม่ได้ฉีดยาสูบ
เออจริง
ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลนานะ
อ่ะเราก็เป็น
เองก็ได้หรอ
ๆอ้าวเหรอ
เราก็เป็นลูกคุณหมอเหมือนกันเหรอพี่เอ๋
อ๋อเราไปเปิดทางปูทางให้สามีเหรอ
ไม่คือไปพร้อมกันแต่ว่าเอ๋ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเพราะว่าพยายามจะบอกหมอแล้วว่าขอทำแต่หมอเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้ทำ
อ่า คือมันเต็มหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรหรือยังไงแม่
ไม่ได้แน่นนะคือ เขาบอกว่ายังได้อยู่เอ๋ก็บอกเอ๊ะตาเอ๋เริ่มตกเอ๋ทำได้ไหมเขาก็บอกว่ายังไม่ได้
อ่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเอ๋ก็จะไปแค่แบบร้อยไหมทำผิวค่ะแล้วก็ฉีดแฟตหน้าเด็ก
อ่า อ่า
อ๋อ
อ่า อันนี้มันต้องแบบไงมันต้องทำตลอดหรือว่ามันกังวลตลอด
ของเอ๋เหรอ
เออ
คือ เอ๋อยากทำอยู่แล้วอะ
อืม
อ่า
เอออะไรที่แบบมันทำให้เรารู้สึกเราแบบดูเด็กลงแล้วดูแบบว่าเหมือนคนไม่น่าง่วงนอนเราก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อย่างนี้พี่เอ๋เลือกยังไงครับเพราะว่าด้วยความที่ทำเยอะๆมันก็จะแบบว่า เกินไปอะไรเงี้ยเรามีวิธีเลือกไงให้พอดีกับเหมาะกับตัวเองว่าเออแค่นี้พอนะสวยแล้ว
อ๋อก็คือผู้คนก็พยายามบอกเพื่อนๆทุกคนบอกว่าพอแล้วนะพอแล้ว
ใครในแก๊งเราใครเป็นคนเตือน
ทุกคนเลยทุกคนบอกว่าพอแล้วแล้วเอ๋บอกว่าตรงนี้อีกสักนิดมะตรงนี้เขาบอกพอแล้วเอ๋พอพอ
เออ
เออ
แต่ใช้คำว่าเสพติดไม่ได้เพราะว่าเติมเต็มในตลอดเวลาถูกไหม
เออ เติมเต็มตลอดค่ะไม่เคยพร่องเลยค่ะ
เออ
ลูกๆยังไงคะ
ลูกอะคะ
จำหน้าพ่อแม่ได้ไหม
เออ
ว้ายจำได้คือเขาก็คือเขาเห็นเราเขาก็แบบไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแม่เครียดแล้วเครียด
เครียดเราก็แบบไม่เห็นเป็นไรเลยก็ยังอยู่ครบนี่อะไรอย่างเงี้ย
อุตส่าห์ทำมาแล้วเดี๋ยวไป
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ได้ทำแม่มันมีไปทำผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างพอเราทำสวนมากๆขึ้นมันจะมีปัญหาตามมาคือผัวจะห่วงเมียมากตลอดเวลาว่าแบบ
ล่าสุด เขาบอกว่าพี่ถามจริงๆนะคืออดีตอะพี่ไม่ว่าอะไรนะคือ เคยคุยกับผู้ชายไหม
อ่ะยังมีประเด็นนี้ขึ้นมาอีกเหรอ
อยู่
จริง
ไม่อยู่ดีๆก็ถามขึ้นมาเลย
อยู่ดีก็
ถามขึ้นมา
เพราะมันเคยมีประเด็นนี้มาแล้วครั้งหนึงไงที่บอกว่าสงสัยว่าเอ๋จะแอบคุยกับใครถึงสวยขึ้น
เขาถามเอ๋ว่าพี่ถามจริงๆคือแบบถ้ามันผ่านมาแล้วพี่ไม่โกรธนะคือแบบบอกพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่รับฟังอะไรอย่างเงี้ยพี่จะได้มารู้สึกแบบเออพี่ต้องไปปรับตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีเคยไหมสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเคยแบบไลน์คุยกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ พี่เอ๋ถามไหมทำไมอยู่ดีก็ถึงมีปมนี้ขึ้นมา
ถามเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าคือเขาบอกว่าเหมือนเขาอยู่กับเรามากๆเงี้ยมันอยู่ด้วยกันแบบ มันอยู่ด้วยกัน
24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอทั้งวัน
24 ชั่วโมงอะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเออเอกก็เลยบอกว่าเอกจะไม่มีเวลาไปคุยตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่าเขาห่วงมาก
เออ
เขาก็รักของเขาแหละ
เอออย่างตอนนี้ผัวเราเอ้ยสามีเราหน้าเด็กลงเราห่วงนะ
เออ ก็ห่วงไหมหรอก็ไม่ห่วงนะจริงๆไม่ห่วงก็เอ๋ก็แค่บอกว่าถ้าพี่อ่ะไปมีใครอ่ะเอ๋จะไม่มาบอกนะว่า ไม่บอกทุกคนว่าเข้ากันไม่ได้นะ
อ่าอ่า
เอ๋จะบอกเลยว่าเพราะอะไร
อ๋อความจริงไปเลย
เออ เอ๋บอกความจริงเอ๋ไม่ช่วยพี่นะเอ๋บอกแค่นี้
เอ๋ดูข่าวเยอะเหรอ
อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่
ดูข่าวเยอะเหรอ
ไม่ใช่คือก็คือบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยถ้าพี่ไปมีคนอื่นน่ะก็คือมีคนอื่นนะพี่
อ่า
ต้องยอมรับความเป็นจริง
ก็คือแจ้งให้ทราบไว้ล่วงหน้าเลย
แจ้งให้ทราบเลยเอ๋จะทำแบบนี้นะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือเป็นการข่มขู่สามีไหมคะพี่เอ๋
นิดหนึ่ง
เป็นการคุยเบาๆแค่แบบเตือนเตือนเบาๆเออขอบคุณครับ
นิดหนึ่ง ตักเตือนนิดหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ๋